สวัสดีเราสหายทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Where Winds Meet ในวันนี้เราจะมาลอง test ในเวอร์ชันมือถือกันนะครับ ซึ่งตัวเวอร์ชันมือถือเนี่ยเราก็สามารถใช้รหัสของเราที่เราเล่นใน PC หรือว่า PS5 มาล็อกอินเข้ามาได้นะครับ คือพูดง่ายๆ คนที่เล่นในมือถือก็จะได้เจอกับคนที่เล่นใน PS5 หรือใน PC เจอกันทุกแพลตฟอร์มนั่นแหละครับ แต่ว่ามันจะดูหน่วงหน่อยนะเพราะว่ามือถือผมไม่ค่อยแรงนะครับ สเปคขั้นต่ำผมแนะนำว่า มือถือที่ใช้ Snapdragon Gen 1 นะครับ CPU Snapdragon Gen 1 นั่นแหละ เนี่ยของผมเนี่ยแหละ Gen 1 แล้วก็ยังประมาณนี้แหละ <laughs> น่าจะไม่ถึง 30 เฟรมเลยซ้ำ เดี๋ยวเราลอง test skill กันหน่อยนะ โอ้โห กดยากอยู่เหมือนกันนะครับ เอามาขโมยกันซึ่งหน้านี่แหละ ดูเด้ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ดูเลยเราจะติดแบ็คลิสต์ไหม เดี๋ยวถ้าติดแบ็คลิสต์จะต้องมีคนมาล่าเรานะครับ เอาแล้วอาหารของเด็กหายไปแล้ว แล้ว ดูเหมือนมันจะบ่นอะไรเราสักอย่างหนึ่งนะครับ บ่นอะไรวะ เดี๋ยวจวกเดี๋ยวจวก <laughs> เฮ้ยวันนี้ map เปิดใหม่ด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผม มาเอาไข่เป็ดดีกว่า ไข่ห่านเด แวะมาเอาไข่ห่านนิดนึง ตั้งใจว่าจะสะสมให้ครบสัก100 ใบเลยเป็นไง แล้วก็เปิด มันฟักพร้อมกันได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะลองสะสมดูนะครับ เอาแบบหลายๆใบอ่ะแล้วก็เปิดพร้อมฟักพร้อมๆกันนะครับ สัก 40-50 ตัวนะ เดี๋ยวลอง test วิชาตัวเบาก่อน เฮ้ย มันก็ลื่นว่ะท่านผู้ชม ขนาด วิชาตัวเบายังลื่น แต่จริงๆมันก็ควรลื่นมาก เพราะกราฟิกดูๆแล้วมันก็ drop ลงเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ขอไข่ห่านหน่อย ฟักสัก 50 ใบแล้วก็เอาไปลุมบอสได้ไหมวะเนี่ย เดี๋ยวลองดูแล้วกัน <laughs> สะสมไปเรื่อย อันนี้จะเป็นการรักษาโรคให้ห่านนะครับ แลกกับไข่สิ่งตอบแทน การใช้ skill พวกนี้กดอะไรวะเนี่ย ผมมันกดง่ายนะครับท่านผู้ชม เราแค่กดแตะเลือกที่ skill แล้วก็แตะไปที่ตรงอาการบาดเจ็บได้เลย ถ้าเกิดเป็น skill โล่ป้องกันก็แตะปุ๊บแล้วก็แตะมาที่ตัวเราได้เลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ง่ายเล่นง่ายอยู่ แต่การกดใช้ skill อ่ะมันยากนะครับ เพราะว่าเกมนี้ skill มันเยอะอะท่านผู้ชมเวลาต่อสู้อะ แต่คิดว่าน่าจะต่อจอยเข้ามาเล่นได้นะ แต่นี่ขนาดไม่ต่อจอยนะครับ เล่นทัชสกรีนธรรมดามันยังกระตุกขนาดนี้ ต่อจอยเพิ่มมันจะกระตุกขนาดไหนวะท่านผู้ชม มันจะเพิ่มการกินสเปคเข้าไปอีก เอาละเราได้ไข่มาแล้ว วันนี้มันเปิดแมปใหม่เลยครับ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งไปจากตรงนี้เลยแล้วกันนะ วิ่งเข้าไปเลยดีกว่า มันต้องข้ามน้ำหรือเปล่า สำหรับวิธีการเรียนวิชาตัวเบาหรือว่าการฟาร์มแมลงต่างๆ ผมได้ทำคลิปลงไปแล้วนะครับ ก็คือเราจะฟาร์มง่ายขึ้นนะครับ การมองหาแมลง การฟาร์มอะไรพวกนี้จะง่ายขึ้น ฟาร์มง่ายอะพูดง่ายๆ <laughs> เฮ้ยผมทำไมไม่วาร์ปไปวะ วาร์ปไปเสาหินใกล้ๆหน่อย แล้วค่อยวิ่งไป แต่กราฟิกรู้สึกจะ drop ลงกว่าเดิม ตอนที่ผมคลิปก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมลองไปดูได้นะครับ ผมเล่นใน PS5 คลิปก่อนนี้ก็เป็นพวกนี้แหละ แนะนำการเรียนวิชา ต่างๆ เล็กๆน้อยๆนะครับ วิชาตัวเบาพวกนี้ การฟาร์มแมลงแล้วก็การหาบอสลับ บอสลับก็ไม่ได้ทำทุกตัวนะ ตัวที่มันแบบจู้จี้จุกจิกจริงๆถึงจะทำนะครับ เพราะว่าผมเล่นแล้วก็การลงถ้ำ เฮ้ย ลงถ้ำผมไม่ได้ลงว่ะ คลิป มันก็จะมีการลงถ้ำอะไรต่างๆที่มันแบบอาจจะมีปริศนา ยิบย่อยให้มันแบบจู้จี้จุกจิกนะครับ แต่ว่าผมเล่นเลยมาแล้วว่ะ ขี้เกียจไปลงซ้ำนะ แต่ใครที่สนใจก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมอาจจะเล่นตัวใหม่ก็ได้ แล้วก็เริ่มทำคลิปตั้งแต่แรกเลย ถ้ามีคนสนใจเยอะนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเสียเวลาทำคลิปค่อนข้างนานเลยแล้วเวลาเราจะ ทำอะไรบางอย่าง ในเกมนี้แบบ ฟาร์มแมลงอะไรพวกนี้ แล้วก็ลงถ้ำบางทีแบบ กดไม่ติด มีปัญหาเยอะเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเราใช้ทัชสกรีนเล่น ดูนะครับ การเลือกใช้ skill ภาพสวยนะครับ แต่ถ้าเกิดเทียบในกับ PC มันก็คนละอย่างกันเลย แน่นอนแหละ <laughs> มันก็ต้องคนละไอ้นี่กันเลยว่านี่มันมือถือไง แต่สำหรับผมถือว่าสวยละ แต่ขนาดไฟล์เกม 24 กิกนะครับ เตรียมพื้นที่เอาไว้ให้พอ ยังไม่ชินมือนะครับ ถ้าเกิดใครชินมือแล้วน่าจะเล่นง่ายกว่านี้ ช่องทางการใช้ skill ต่างๆยังเงอะๆงาๆอยู่นะครับ แต่มันไม่ค่อยลื่นเลย มันเป็นที่เครื่องนะ ต้องระดับเรือธงอ่ะท่านผู้ชม โทรศัพท์แบบ gaming เลยดีกว่า แล้วเครื่องค่อนข้างร้อนแล้วด้วยนะ ตอนนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเรากดใช้โปรแกรมอัดคลิปด้วยนะครับ สำหรับคนที่สนใจเกมนี้ก็ลองไปโหลดมาเล่นดูนะครับ โหลดได้ที่ Play Store แล้วนะตอนนี้ เข้าไปพิมพ์หากันได้เลย
Healer
เดี๋ยวขอฮิว เลือดก่อน
save all souls.
เฮ้ยผมลืม ลองย้ายหลอดเลือดไปไว้ที่อื่นได้ป่าวะ น่าจะได้อยู่นะครับ เพราะว่าในมือถือมันย้ายได้ไง พวกไอเนี้ย พวกไอคอนอะไรพวกนี้ UI อะไรพวกเนี้ย โอเค เรามาถึง quest ตรงนี้แล้ว ผมต้องไปเปิด map ก่อนดีกว่ามั้ง เพราะว่าผมต้องการฟาร์มแมลงอ่ะ เดี๋ยวคุยกับ
What a treat.
quest นี้ก่อนแล้วกันนะครับมันเป็นฉากตัดเข้ามา
Care for a drink? Falling flowers.
เปิด map ต้องไปเปิดที่กองไฟนะครับ อยู่ไกลไหม ไกลอยู่พอสมควร ถ้าเราวิ่งมาจากด้านล่างนะ วิ่งไปจากนี้แหละครับ ถือโอกาสชมวิวไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ รีวิว map ใหม่ไปด้วยเลย เพราะ map มันเพิ่งเข้า global วันนี้นี่ เฮ้ย มันก็สวยนะเนี่ยท่านผู้ชม เฮ้ยผม ถ้าไปลองใน Play หรือว่าใน PC นี่ก็ น่าจะสวยกว่านี้เลยนะเนี่ย แต่สีมันอาจจะแนวซีดๆไปหน่อยวะ
Take it yourself.
Shopkeeper, I'm here to pick.
I'm not short on money.
แล้วก็ตัวพวก texture พวก ภาพอะไรรู้สึกว่าจะโหลดช้านิดนึงนะครับ เราจะไปโทษเกมได้หรือเปล่า โทรศัพท์เรากากอะ แต่โดยรวมแล้วก็จัดจ้านในย่านคลองมาก สำหรับคนที่ต้องการ ฟาร์มนะครับ เวลาเล่นจริงๆจริงๆจังๆก็ไปเล่นใน PC ในคอนโซลแล้วกัน เวลาจะฟาร์มอะไรพวกนี้ก็ใช้มือถือฟาร์มได้ ช่วงเวลาพักผ่อนพักเที่ยงทำงานอะไรพวกนี้ แอบฟาร์มได้ <laughs> ได้อยู่ ลงป้อมอะไรก็ได้อยู่เนี่ย โหมันอยู่เป็นเขานี่ว่าตัวเปิด map นักเดินทาง ตรงนี้ map นี้เราใช้วิชาตัวเบาได้ยังครับเนี่ย บางที่มันก็ยังใช้ไม่ได้นะ แต่ตอนนี้อัปเดตมาเนี่ย มันในเมืองใช้ได้แล้วนะครับ วิชาตัวเบา โอเค เดี๋ยวเราเปิดแมปก่อน ว่าไง What's up man เพื่อนช่วยเปิด map ให้เราหน่อยข้าต้องการแมลงด่วน
Yes and
ผมจะฟาร์มแมลงให้หมด
He's a smart
โลกนี้ <laughs>
<laughs>
ตอนนี้ผมยังติดบอสอยู่ตัวหนึ่งนะครับบอสหมาป่าไม่ผ่านสักที โอเคเปิดเรียบร้อย ได้เวลาฟาร์ม เดี๋ยวเราไปฟาร์มในคอนโซลดีกว่ารู้สึกว่าเครื่องผมจะร้อนแล้ว เดิน act art เท่ๆหน่อยแล้วกันก่อนจบคลิปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ